ขอเจริญพร วันนี้วันพระ เห็นบาตรก็ทำให้นึกถึงข้อความบทหนึ่งในพระไตรปิฎก ว่าแม้แต่เราจะ ล้างภาชนะ ล้างบาตรที่มีเศษอาหารติดอยู่ และตั้งเจตนาว่า สัตว์ใดที่จะ นำอาหารนี้ไปบริโภคได้ ดำรงชีพได้ ให้ชีวิตยังคงอยู่ได้ แม้แต่เพียงตั้งเจตนาว่า เราจะขอให้เศษอาหารนี้ ในขณะที่ล้างภาชนะนะ ขอให้เศษอาหารนี้จงไปเป็นประโยชน์แก่ชีวิตที่พอประทังพอบรรเทา ความหิวโหยยังอัตภาพให้อยู่ได้เถิด เพียงแค่ตั้งเจตนาเท่านี้นะโยมก็ยังมีอานิสงส์มาก จะกล่าวไปใหญ่ ถึงการที่เราได้ตั้งเจตนา ว่าเราจะให้สิ่งนี้ที่เป็นชิ้นเป็นอัน กับใคร สักคนหรือกลุ่มใดสักกลุ่ม วันนี้วันพระวันธรรมสวนะวันแห่งการฟังธรรม ก็ขอให้เราทุกท่านได้ เห็นบาตรแล้วก็พิจารณาเป็น ข้อธรรมร่วมกันว่า แม้แต่ภาชนะที่เปื้อน ด้วยอาหาร แล้วเราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะล้างภาชนะนี้นะแล้วเราจะ ไม่ได้ล้างเพียงเพื่อให้ ภาชนะนี้สะอาดเท่านั้น เราสามารถตั้งเจตนาเป็นอย่างอื่นได้อีกเราตั้งเจตนาว่า นะเราจะให้เป็นประโยชน์ต่อสรรพชีวิตทั้งหลายทั้งปวง นะโดยที่เรายังไม่ได้ใส่ น้ำยาล้างจานลงไป นะเราอาจจะมีการเทเศษอาหารเล็กๆน้อยๆเนี่ย เทลงไปในภาชนะที่เป็นตะแกรงในการที่จะทำให้เศษอาหารนี้ยังคงอยู่ นะแล้วเราก็ ลงหว่านลงไปที่พื้นในที่ที่มันไม่เลอะ หรือว่าจะไม่ให้เกิดโทษอย่างอื่นๆนะเราพิจารณาไตร่ตรองดูแล้วเนี่ย แม้นเพียงเท่านี้ก็ยังมีอานิสงส์ หรือแม้จะไม่มีเศษข้าวอะไรที่เป็นชิ้นๆนะแม้แต่เป็นเศษคราบไขมันที่ติดอยู่ที่บาตรนะ แล้วเราก็เทลงไปด้วยการล้างด้วยความจงใจว่า นะเราขอแบ่งอาหารนี้ ให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เขาพอได้กินได้ใช้อย่างอัตภาพได้ก็ยังมีอานิสงส์มาก วันนี้วันพระ <coughs> ขอให้เราตั้งเจตนา ให้เป็นกุศล อะไรที่คิดว่าไม่น่าจะเป็นบุญได้แต่ก็เป็นบุญได้จริงๆเราลองมาเปรียบเทียบเรื่องนี้ว่าแม้แต่เศษอาหารติดภาชนะล้างแล้วตั้งเจตนาจะให้สัตว์เล็กสัตว์น้อย มีสัตว์ตัวเล็กๆเล็กกว่ามดลงไปอีกเนี่ยเขามีอยู่ในโลกนี้จริงๆเนี่ย นะเราเพียงแค่นึกถึงอย่างนั้นนะยังมีอานิสงส์มาก หนึ่งละ สัตว์นั้นไม่ได้มนุษย์ไม่ใช่เป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ สองสิ่งนี้เป็นเศษแล้วที่เราก็ไม่สามารถบริโภคต่อได้แล้วเพราะมันเป็นเศษแล้ว ยังมีอานิสงส์มากขนาดนั้น แล้วถ้าเราปฏิบัติต่อมนุษย์ด้วยกัน ต่อสัตว์อื่นที่มีขนาดใหญ่กว่า และเป็นการกระทำแบบชนิดที่ มีผลระยะยาวมากกว่า จะมีอานิสงส์มากขนาดไหนหนอ แม้เพียงขนาดนี้ข้อความในพระไตรปิฎกยังกล่าวไว้ว่า มีอานิสงส์มาก คำว่ามากเนี่ยเราก็ไม่สามารถทราบได้ว่า มากขนาดไหนแต่คำว่ามากก็คือมากแหละ ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่ากี่แสนกี่ล้านเท่าไม่รู้เหมือนกัน ลองเปรียบเทียบเรื่องนี้นะ ถ้าหากว่า เศษอาหารนี้เราให้ไปแล้วเขามีความสุขอัตภาพเขาอยู่ได้ นะเขายังอัตภาพอยู่ได้ ร่างกายชีวิตของเขาอยู่ต่อได้ยังมีอานิสงส์มากแล้วเรานึกถึงอย่างอื่นอีกว่า แล้วถ้าไม่ใช่อาหารล่ะ คำพูดของคนนี่สามารถทำให้คนอื่นอยู่ต่อได้ไหม ได้ อาตมาก็เลยพยายามทำคลิปให้กำลังใจคนทุกวันทุกวันข้อความมันอาจจะดูแบบโลกโลกเลยโยมอาจจะดูแบบโลกโลกว่าพูดเรื่องความรักบ้างเรื่องครอบครัวบ้างเรื่องหาเงินหาทองเรื่องทำกินทำใช้ มันอาจจะฟังดูเลี่ยนๆนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าทำไมพระไม่พูดเรื่องมรรคผลนิพพาน แต่ความจริงแล้วทุกคลิปที่พูดไปก็เรื่องมรรคผลนิพพานทั้งนั้นแหละเพียงแต่อาตมาก็เหมือนหมอไงหมอจะให้เด็กกินยา แล้วยามันขมเด็กจะกินยังไงมันก็ต้องเคลือบน้ำตาลเคลือบน้ำหวานบ้างเพื่อที่จะให้เด็กหลอกๆเด็กให้กิน อาตมาก็หลอกๆโยมนั่นแหละหลอกๆโยมว่าอันนี้มันก็เรื่องเกี่ยวกับชีวิตโยมแหละนะเรื่องสามีโยมเรื่องภรรยาโยม แต่หารู้ไหมกำลังใส่เรื่องความละอัตตาละตัวตนละทิฏฐิมานะนำไปสู่ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะความไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงมันก็นำไปสู่ยอดสุดที่พุทธเจ้าตรัสว่านั่นคือยอดสุดของพุทธศาสนาคือจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็หลอกโยมไปงั้นแหละหลอกโยมเรื่องสามีโยมซึ่งมันก็ตรงกับปัญหาของโยมที่กำลังมีความทุกข์เรื่องสามี นะหลอกโยมให้คิดถึงเรื่องของ คู่รักที่ไม่สมใจไม่สมหวัง นะหลอกโยมให้คิดไปถึงเรื่องของเงินทองที่จะหาได้นู่นนี่นั่นวันนี้อะไร แต่จะ ดึงจิตของโยมเนี่ยให้เข้าสู่การกระบวนการการคิดนำไปสู่การปล่อยวาง อันนี้โยมเข้าใจนะเข้าใจร่วมกัน ว่าจุดประสงค์จริงๆนะ อาตมาก็ นะเหมือนหมอหลอกให้โยมกินยาที่หวานๆหน่อยแต่ข้างในมันมียาจริงอยู่ แต่ถ้าพูดแบบขึ้นต้นด้วยธรรมะแบบลึกจ๋าไปเลยตรงไปเลยในบางทีเราเสียดายกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขายังเข้าไม่ลึกแล้วเขาพอได้ยินปั๊บเนี่ยเขาไม่อยากฟังเขาก็เลื่อนทิ้งเขาก็ปัดทิ้ง ก็เสียดายก็เลยต้องอาศัยอุบายตัวเนี้ยในการที่จะ ให้มันดูเหมือนธรรมะบ้านๆเขาธรรมะที่เขากำลังเจออยู่ ปัญหาที่เขากำลังเจออยู่แล้วเราพูดเรื่องนั้นแต่เราก็แอบหยอดเรื่องพระนิพพานใส่เข้าไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว นะอันนี้เป็นอุบายที่อาตมาทำทุกวัน เรานึกถึงเรื่องนี้แล้วกันว่า แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวละโยม มันไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวล่ะมันเป็นอย่างอื่นด้วยล่ะ นะที่ทำให้ชีวิตคนอยู่ได้คำพูดทำให้คนตายได้ไหม ได้ พูดเบียดเบียนพูดบั่นทอนพูดบูลลี่พูด ทำร้ายน้ำใจเหน็บแนมกันแนะกันแหนมันทำให้คนตายได้ไหมได้ งั้นอาหารเนี่ยเราหว่านลงไป ล้างภาชนะไปไม่ต้องหว่านที่เป็นอาหารด้วยนะล้างภาชนะด้วยตั้งเจตนาให้สัตว์อิ่มก็ยังมีอานิสงส์มาก แล้วถ้าหากว่าคำพูดของเราพยายามระวังคำพูดตั้งใจพูดให้เกิดประโยชน์ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทำให้ชีวิตเขาอยู่ต่อได้ มันจะมีอานิสงส์ขนาดไหน นะแล้วถ้าการกระทำของเรา นะเราทำอะไรไป แล้วมันเกิดเป็นไอเดียเป็นนวัตกรรมนะหลายท่านที่โพสต์ วิธีการทำอาหารขายหลายคนที่โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการทำ ประดิษฐ์ประดอย DIY อะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำขายจากเปลือกหอยจากอะไรทำเป็นโมบายทำเป็นอะไรขายเลี้ยงชีวิตเขาได้แล้วโยมก็ปล่อยไปในคลิปในอินเทอร์เน็ตในโลกโซเชียลมีเดียในแพลตฟอร์มต่างๆมันจะมีอานิสงส์ขนาดไหนที่เขาไปเลียนแบบแล้วเขาก็สามารถทำขายทำกินทำใช้ คำพูดคำจาก็เหมือนการหว่านอาหารลงไปเหมือนกันเขาก็มีชีวิตรอดอยู่ได้ นะแววตา สายตาแววตาคำพูดคำจาหน้าตากิริยาท่าทางอ่อนน้อมอ่อนโยนให้เกียรติต่อกันในที่ทำงาน ทำให้คนรู้สึกว่า คนอื่นเขาดูถูกเราแต่คุณ ปฏิบัติดีต่อเรา ขอบคุณมากที่ให้เกียรติผมมันได้กำลังใจในการดำเนินชีวิตอะไรมากมายเยอะแยะ จริงๆนะ ฉะนั้นไม่ใช่แค่เศษอาหารนะ เศษอารมณ์ของเราเนี่ยที่ดีเนี่ยเราหว่านออกไปหว่านออกไปหว่านออกไป ทำให้ชีวิตอื่นเขาอยู่ได้นั่นไม่ใช่สัตว์ตัวเล็กๆด้วยนะนั่นคือมนุษย์นะ มันยิ่งมีอานิสงส์มากมายขนาดไหนก็ไม่รู้ ฉะนั้นวันนี้วันพระก็จึงขอให้เราทุกท่านได้ตั้งใจ เดี๋ยวโยมนะตั้งใจกล่าวคำถวาย ไม่ใช่ถวายภัตตาหารอย่างเดียวนะวันนี้นะ เราจะถวายเราจะมอบสิ่งที่ดีๆวาจาของเราที่ดีสายตาที่ดีกิริยาที่ดี วิธีการนวัตกรรมที่เราจะช่วยให้คนอื่นมีอาชีพมีอะไรต่างๆใครมีอะไรความสามารถอะไรกระจายวันนี้กระจายให้ทั่วประเทศทั่วโลก นะด้วยการตั้งเจตนาทุกครั้งที่โยมทำอะไรแล้วถ่ายเป็นคลิปแล้วโพสต์ไปและรู้สึกว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งหลายเช่นวิธีการทำกินเลี้ยงชีพเลี้ยงจิตใจเลี้ยงความคิด เนี่ยก่อนจะโพสต์ไปพระอาจารย์อาตมาก็ตั้งใจอย่างนี้แหละ นะขอให้คลิปที่ข้าพเจ้าโพสต์ไป จงเป็นประโยชน์ต่อสาธุชนต่อคนทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยข้าพเจ้ายังไม่ได้เก่งมากมายเท่าไหร่แต่ข้าพเจ้าขอตั้งใจสิ่งนี้พอเป็นประโยชน์แก่สังคมขอมอบให้ฟรีๆไม่มีรายรับ ในคลิป ในเพจพระศักดาสุนทโรนโยมเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งถ้า อาตมาเปิดทำรายได้ที่ AI มันก็เด้งขึ้นมาเกือบทุกวันแหละกรุณาทำรายได้ทำรายได้อะไรเขาเนี่ย เขาคำนวณให้เสร็จว่าเดือนหนึ่งในเพจพระศักดาเนี่ยน่าจะได้หลายแสนบาทอยู่ แล้วทำมาเป็น10 ปี อาตมาไม่เคยมีอยู่ในหัวเลยที่คิดอยากจะได้เงินตรงนั้น เราต้องทำฟรีทุกวัน มีคนที่เป็นทุกข์เดือดร้อนอีกมากมาย นะเรามากินฟรีอยู่ฟรีใช้ฟรี นอนวัดฟรีกุฏิฟรีพระพุทธเจ้าให้มาอยู่ฟรี แต่ถ้าเราเอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาแล้วไปเกิดรายได้ได้เงินได้ทองก็รู้สึกอายตัวเอง นะคิดอย่างนี้นะ แต่บางรูปท่านอาจจะมีเรื่องที่ท่านต้องใช้เงินใช้ทองอะไรก็ไปบริหารวัดอันนั้นไม่ว่ากันเลยไม่ว่าใครเลย นะเป็นสิทธิที่ทุกคนทำได้ทุกรูปทำได้แต่อาตมาขอตั้งหลักไว้อย่างนี้ว่า ทำฟรีอย่างนี้นะด้วยเราอยากภูมิใจนะขอภูมิใจในสิ่งที่เราทำ นะตั้งใจนะกล่าวคำถวายพร้อมๆกันนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ส่งมอบสายตา กิริยาวาจา ที่ดีทั้งหลาย แก่สรรพชีวิตทั้งหลาย ขอมอบถวายไว้ ในบวรพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าตั้งเจตนา ขอถวายสิ่งที่ดีเหล่านี้ ด้วยกายวาจาใจ ด้วยวัตถุสิ่งของทั้งหลาย จะขอตั้งใจ ตั้งเจตนาให้ดี ในทุกๆการคิด การพูดและทำ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ชื่นชมยินดีอนุโมทนาด้วยกับทุกๆท่านที่ ได้ตั้งใจตั้งเจตนา นะวันนี้อาตมาขอเป็นพยาน ในการที่ทุกท่านได้ตั้งใจสร้างบุญกุศล นะวันนี้วันพระก็ขอให้ เป็นวันพิเศษอะไรที่ละได้ก็ละ อะไรที่ตั้งใจกระทำแล้วยังทำได้ไม่สำเร็จก็ขอให้สำเร็จเสียที แพ้ใครก็แพ้ได้แต่อย่าแพ้ใจตัวเองบ่อย ชนะทุกคนในโลก ก็อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับชนะใจตัวเองได้เพียงแค่ครั้งเดียว อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง สาธุ นะหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์บ้างนะจากคลิปเล็กๆน้อยๆที่ อาตมาได้ทำไปทุกวันทุกวัน นะก็ทำด้วยความตั้งใจเต็มใจหวังดี ไม่ได้เสียเวลาเสียกิจหน้าที่ ของสงฆ์ ทำตามที่เวลาอำนวยทุกคลิปสั้นๆใช้เวลาถ่ายและตัดต่อด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวรูปเดียวไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยไม่มีใครๆใดๆทั้งสิ้น ที่เห็นพระอาจารย์ ยืนอยู่ตรงนี้นั่งอยู่หน้าจอทุกคลิปที่เห็น ไม่มีใคร support ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง โยมกับพระเจอกันตรงๆตรงนี้ ด้วยความเต็มใจไม่มีการตลาดใดๆให้ด้วยหัวใจจริงๆก็หวังว่าสิ่งที่ทำจะเป็นการฝึกตน แสดงธรรมให้ตัวเองฟัง และโยมได้มีโอกาสมาร่วมฟัง กำลังสอนตัวเองแต่โยมก็อาจจะได้รับการสอนไปด้วยถ้าหากมันตรงกับชีวิตของโยม ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย หัวข้อธรรมะเนื้อหาอาจจะดูบ้านๆแต่ทุกคลิป อาตมาแทรกพระนิพพานเข้าไป แทรกเนื้อหาของการนำไปสู่ความยึดความลดความยึดมั่นถือมั่นแน่นอน ไม่ทิ้งอุดมการณ์นั้น ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจวันนี้วันพระ สาธุ